สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาต่อเรื่องราวลับๆของหญิงผู้เกิดใหม่ เพจผู้แปลอลิสมังงะสบายๆนะคะ อันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบแปด เป็นตอนล่าสุดแล้วนะคะ ที่เพจผู้แปลเขาอัพลงให้นะคะ ถ้าเพจผู้แปลเขาอัพตอนที่ ยี่สิบเก้า มาให้นะคะ เราจะเอามาลงให้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ลมอะไรพัดองค์ชายกู้มาสำนักเฉินของข้าได้หรือพ่ะย่ะค่ะ ได้ยินมาว่าเกิดเรื่องขึ้นในสำนักของท่าน หากท่านต้องการให้ข้าช่วย ข้าก็ยินดีที่จะช่วย ขอบคุณองค์ชาย เรื่องของข้าน้อยไม่ขอรบกวนองค์ชายให้ต้องวุ่นวายหรอกพ่ะย่ะค่ะ ข้าอุตส่าห์จะช่วยแต่เจ้าปฏิเสธเองนะ ข้ากับคุณหนูรองเฉิน คุณหนูรองเป็นคนดวง ขอโทษค่ะ เป็นคนดวงแข็ง ทางซินแสได้เลือกได้เลือกฤกษ์งามยามดีสำหรับงานแต่งไว้แล้ว ท่านจัดการต่อด้วยก็แล้วกัน บุตรชายของข้ายังอยู่ในมือโจร เจ้าไม่ได้จะไม่ได้มาเพื่อเป็นห่วงเป็นใย แต่กลับมาเพื่องานแต่งงานของตนเอง ตัวเอง ในเมื่อองค์ชายได้เลือกฤกษ์ที่เหมาะสมแล้ว สำนักเฉินก็ต้องว่าตามองค์ชาย องค์ชายไม่ต้องห่วงพ่ะย่ะค่ะ ถ้าเช่นนั้น บุตรเขยก็ขออวยพรให้ท่านพ่อตาหาลูกชายของตัวเองกลับมาได้โดยเร็วลาละ คนข้างนอกเขาว่าไปที่ศาลาว่านว่าการจิงเจ้า สวนดอกไม้หลังสำนักเฉิน องค์ชาย คนรับใช้ของเฉินเมิ่งเหยียนหยิน คุณหนูห้าที่ยังไม่ได้ออกเรือนของเจ้านัดข้าซึ่งเป็นว่าที่พี่เขยมาพบในสวนดอกไม้หลังสำนักเฉิน ข้าละรู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก บ่าวซุ่ยจูคำนับองค์ชายกู้เพคะ องค์ชายเพคะ พรุ่งนี้ได้ลาเที่ยงวัน เชิญองค์ชายมารับประทานอาหารกับคุณหนูรองที่เรือนซุยเซียนนะเพคะ ได้ นางบ่าวชั่วเข้า ขอโทษค่ะ นางชั่วเข้ามาสอดทำไม เจ้านายของเจ้ายังไม่ได้เป็นสนมรองและเลย เจ้าก็ยกตัวขึ้นมาเสียแล้ว หรือจริงๆแล้วเจ้าก็อยากเป็นนางสนมด้วย มันเล่นไม่ไปค่ะ นี่มันกลางวันแสกๆ เจ้ากับคุณหนูของเจ้าจะมาฝันกลางวันอะไรกันหรอ ช่างน่าสมเพชเจ้า เฮ้ย คุณหนูข้ามาแล้วเจ้าค่ะ ไปเชิญเรียบร้อยดีไหม เฮ้อ เฉินเมิ่งเหยียน เมิ่งหยิน เฉินเมิ่งหยิน เพื่อให้ตัวเองได้ดีแล้ว ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นจริงๆ ไม่เป็นไร พวกเราไม่มีทางหนีข้า พวกเขาไม่มีทางหนีข้าพ้นแน่ ส่วนเฉินเมิ่งถิง นางคิด นางคงคิดจะเอาคืนข้าอยู่สินะ เจ้าว่าถ้าหากข้ายุยงให้นางหนีออกจากสำนักแล้วไปหาองค์ชายหานผู้เป็นรักแท้ นางจะฟังหรือไม่ ลองดูก็รู้เจ้าค่ะ ในจดหมายเขียนว่าเฉินเมิ่งหยินคิดจะแทนที่ข้า เชอะให้ข้าหาองค์ชายหานให้พบก่อนเถอะ ข้าจะต้องไม่ เขาจะต้องไม่ทำเช่นนี้กับข้าแน่ คุณหนูเจ้าคะ นางมุดซ่องช่องช่องสุนัขออกไปจริงๆเจ้าค่ะ โง่เง่าสิ้นดี ไม่คู่ควรแม้แต่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าเลยสักนิด ไปเถอะ เราไปเรือนซุยซุยเซียนเพื่อซ้อมมือกันก่อน ไม่เช่นนั้นข้าเกรงว่าอาหารที่ทำออกมาพรุ่งนี้อาจจะทำให้องค์ชายกู้ตายได้ คุณหนูรองเจ้าคะ ท่านย่าเรียกให้คุณหนูไปพบเจ้าค่ะ ท่านย่า ห้องโถงชิงเฉา เซียนอี้คำนับท่านท่านย่าคำนับท่านพ่อเจ้าค่ะ เฉินเซียนอี้ เจ้ายังรู้จักกาลเทศะอยู่หรือไม่ ไม่เห็นหรือไงว่าท่านแม่เจ้านั่งอยู่ตรงนี้ ท่านพ่อพูดตลกอะไรกันเจ้าคะ ท่านแม่ของข้าสิ้นใจไปนานนับสิบปีแล้วเจ้าค่ะ คนผู้นี้ไม่รู้ว่าได้ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งขุนนางแล้วหรือยัง ภรรยารองไม่มีสิทธิ์ย้ายเข้าตำแหน่งขุนนาง ไม่มียศและศักดิ์อะไรทั้งนั้น นางชาติชั่วคนนี้มันหลอกด่าข้า นังลูกอกตัญญู พี่ชายเจ้าถูกจับ เจ้ายังมีกะจิตกะใจออกไปข้างนอกอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าทำอะไรเจ้างั้นเหรอ เพี๊ยะ จบแล้วนะคะ ถ้าเพจผู้แปลอัปเดต อี พี ที่ ยี่สิบเก้า เมื่อไหร่จะเอามาลงให้นะคะ